หลายคนนะคะน่าจะเคยรู้จักวรรณคดีไทยค่ะ ในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงนะคะ ที่ได้กล่าวถึงสวรรค์และนรกค่ะ และวันนี้ค่ะช่องคำไทยๆนะคะ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับระยะทางไปสวรรค์กันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับไตรภูมิกถาหรือว่าที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะว่าไตรภูมิพระร่วงกันก่อนนะคะ ไตรภูมิพระร่วงหรือว่าไตรภูมิกถาค่ะ เป็นวรรณกรรมนะคะชิ้นเอกค่ะ ในสมัยของสุโขทัยค่ะ ซึ่งเราจะนับนะคะว่าเป็นวรรณคดีเรื่องแรกของไทยเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นพระราชนิพนธ์ค่ะ ในสมเด็จพระศรีสุริยพงศ์มหาธรรมราชาธิราช หรือว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยค่ะ โดยเป็นวรรณคดีไทยนะคะที่มีอิทธิพลค่ะต่อสังคมไทย ตั้งแต่ในสมัยของสุโขทัย สมัยของกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงในปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะนะคะได้รวบรวมเอาคติความเชื่อในแง่มุมของทุกชนชั้นเผ่าพันธุ์ค่ะ มาเรียงร้อยค่ะเป็นเรื่องราวนะคะให้อ่านทำให้ผู้ฟังยำเกรงในการกระทำของการทำทุจริต แล้วก็เกิดความปิติยินดีในการทำบุญเพื่อเป็นการทำกุศล อาจหาญมุ่งมั่นในการกระทำคุณงามความดีนั่นเองค่ะ หากเราทำความดีค่ะ เราก็จะได้ขึ้นสวรรค์ แล้วระยะทางไปสวรรค์ของวรรณคดีไทยค่ะ เรื่องไตรภูมิพระร่วงค่ะ มีความไกลหรือว่าระยะเวลาอย่างไร เรามารู้กันค่ะ นับจากแผ่นดินที่เราอยู่นะคะ นี่ขึ้นไปค่ะ จะมีเบื้องบน 326 ล้านวา คิดเป็นโยชน์นะคะ ก็จะได้ 46,000 โยชน์ ก็จะถึงชั้นของสวรรค์ชั้นฟ้าค่ะ ที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะว่า จาตุมหาราชิกาภูมิ หลังจากนั้นนะคะ เหนือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาขึ้นไปนะคะ 336 ล้านวา ก็จะเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองค่ะ หากเรานับจากดาวดึงส์สวรรค์ค่ะ ขึ้นไป 672 ล้านวา หรือว่า 84,000 โยชน์นะคะ เราค่ะก็จะมาถึงชั้นฟ้าชื่อว่า ยามา นับจากสวรรค์ชั้นยามานะคะ ขึ้นไปอีกค่ะ 1,344 ล้านวา หรือว่า 168,000 โยชน์นะคะ ก็จะถึงสวรรค์ชั้นดุสิตค่ะ หากเรานับจากสวรรค์ชั้นดุสิตขึ้นไปทั้งหมด 2,688 ล้านวา หรือว่า 336,000 โยชน์ค่ะ ก็จะถึงกับสวรรค์ชั้นนิมมานรดีค่ะ จากนั้นนะคะ เหนือขึ้นไปค่ะ จากสวรรค์ชั้นนิมมานรดีค่ะ 5,376 ล้านวา หรือว่า 672,000 โยชน์ค่ะ เราก็จะถึงสวรรค์ชั้นปรมินมิตวสวัสดี ที่นี่นะคะ 20 วาค่ะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ 1 เส้น และ 400 เส้นนะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ 1 โยชน์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ความรู้จากไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิกถาฉบับถอดความ บางท่านนะคะจะคิดว่าทางนี้ไกลมากเลยค่ะ กว่าจะไปถึงสวรรค์นะคะ ไม่มีทางลัดใดๆนะคะ ที่จะสามารถไปถึงสวรรค์ได้ค่ะ หากเราคิดกันเล่นๆนะคะ 1 วาเท่ากับ 2 เมตร การไปสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะคะ ก็ประมาณ 652 ล้านเมตร หรือว่าประมาณ 652,000 กิโลเมตรค่ะ ก็จะมีระยะทางนะคะ ประมาณ 2 เท่าของระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ส่วนในชั้นของปรมินตวสวัสดีนะคะ ก็ประมาณ 10,752,000 กิโลเมตร หรือว่า 10,752 ล้านกิโลเมตรนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้รอบตัวดีๆแบบนี้ค่ะ ในเรื่องภาษาไทยนะคะ กับช่องคำไทยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆค่ะ นำความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ